ทุกคนครับเจ้าแม่สุชาดาตรงนี้เป็นที่ท่านถูกประหารชีวิตนะครับแล้วก็ตรงนี้คือวัดพระธาตุดอนเต้าวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามนะครับซึ่งเป็นที่ที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตที่ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครวัดพระแก้วมรกตนะฮะเคยประดิษฐานอยู่ที่นี่สามสิบสองปีและนี่คือแม่น้ำวังทุกคนตำนานแห่งนี้ผมมาแบบไม่ได้ตั้งใจเลยว่าจะมาได้กราบไหว้แม่สุชาดาซึ่งเป็นเจ้าแม่ที่ทุกคนเนี่ยรู้จักเป็นอย่างดีที่บอกว่าได้รับการประหารชีวิตอย่างไม่เป็นธรรมในสมัยในอดีตเลยทำให้ต้องคำสาปกับชาวลำปางว่าจังหวัดนี้ทำไมถึงไม่พัฒนาเป็นเพราะโดนเจ้าแม่สุชาดารามเนี่ยตอนได้รับการประหารชีวิตโทษทันอย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยท่านได้สาปแช่งเอาไว้หรือเปล่าประมาณอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นจริงหรอกมันก็เหมือน ลำปางก็มีสนงเสน่ห์พัฒนาตามเอกลักษณ์ของตัวเองนี่คือพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามที่ผมไม่คิดว่าเราจะมีบุญมาอยู่ตรงหน้าเชื่อไหมตอนแรกผมไม่ทราบนะว่าวัดอะไรผมมากินข้าวซอยบ้านข้าวซอยตรงนี้เดินจากณบ้านแม่รีสอร์ทมาประมาณกิโลกว่าๆอุ้ยมีภูเขาด้วยตรงนี้ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยทุกคน นะฮะแล้วพอผมกินข้าวซอยเดินมาเสร็จใช่ไหมฮะวันก่อนเราเดินไปแม่น้ำวังไปกินร้านชิลถูกไหมฮะแล้วปรากฏว่าผมก็เดินมาทางนี้เพื่อจะไปท่ามะโอเขาบอกท่ามะโอจะเป็นบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวชอบมากๆเลยเป็นเมืองเก่าของลำปางผมก็อ้าวมากินข้าวซอยก่อนที่บ้านข้าวซอยแล้วผมก็เอ้าแล้วตรงนี้มันคืออะไรถามไปถามมาเจ้าของร้านข้าวซอยอะนะครับเขาบอกว่าตรงเนี้ยมีศาลเจ้าแม่สุชาดารามผมก็เอ้าเคยได้ยินถูกไหมฮะเพราะตรงนี้เป็นตำบลพิชัยของจังหวัดลำปางไม่ไกลจากณบ้านแม่เนี่ยเขาก็จะมีคำขวัญของตำบลพิชัยแถวนี้เขาจะเรียกว่าเอ่อมะขามต้นมะขามสามร้อยปีประเพณีสามวัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไหว้เจ้าแม่สุชาดารามเราก็เอ๊ะเจ้าแม่สุชาดารามเราเคยได้ยินวัดพระแก้วดอนเต้าทุกคนที่เราไปอ๋อบ้านป่องนักจำได้ไหมที่ยาย่าเจมอ่ะเขามาถ่ายละครที่นั่นน่ะเรื่องหนึ่งในซวงหรือมิวนิสราเขามาถ่ายเรื่องเทพบุตรจุฑาเทพเขาก็ใช้พื้นที่วัดป่องนักอ่ะนะฮะเป็นเป็นวังอยู่ข้างบนที่รับประทานอาหารกันฉากนั้นอ่ะนะฮะแล้วก็เราก็มองเห็นวัด นะฮะ เนี่ยฮะพระแก้วดอนเต้าแต่ไกลเลยแล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ที่บ้านป่องนักว่าวัดอะไรอะไกลๆทำไมสวยจังเลยและเชื่อไหมวันนี้ขนลุกมากพอเราเดินมาเพื่อจะไปท่ามะโอแล้วก็เลยแวะมาที่ศาลเจ้าแม่สุชาดารามสิ่งที่เห็นคือวัดแห่งหนึ่งซึ่งผมไม่นึกไม่นึกว่าจะเป็นวัดสุวัดพระแก้วสุชาดารามแห่งนี้อยู่ตรงหน้าแม่น้ำวังลอยกระทงเขาบอกว่าตรงเนี้ยจะเป็นงานลอยกระทงที่สวยมากนะฮะทุกปีลอยกระทงแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นที่ที่ พระพระแม่เจ้าแม่สุชาดารามเนี่ยถูกประหารชีวิตอย่างไม่เป็นธรรมซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันถึงประวัติความเป็นมาว่ายังไงนะฮะท่านสาปเอาไว้ท่านก็บอกว่าถ้าท่านไม่ได้มีความผิดที่ถูกกล่าวหาจากเจ้าเมืองลำปางว่าไปนางข้องแวะกับพระเถระเอ่อพระเถระในยุคนั้นน่ะนะฮะที่เอาแตงโมไปถวายแล้วก็เจอพระแก้วอยู่ในแตงโมอ่ะนะฮะเพราะว่าคำว่าบักบักเอ่อบักเต้าก็คือดอนเต้าอ่ะนะฮะก็คือแตงโมเต้าก็คือแตงโมนั่นเองเราจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยฮะใครที่มาขอพรหรือว่าถวายนะฮะบูชานะฮะเจ้าแม่เนี่ยก็จะมีแตงโม นะฮะเห็นไหมอยู่ข้างหน้าทุกคน นี่ฮะ แตงโมเห็นไหมฮะแล้วเขาบอกว่าข้ามไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเราอาจจะได้ข้ามไปแน่นอนนะฮะก็จะมีรูปปั้นของเจ้าแม่สุชาดารามยืนถวายแตงโมแล้วก็เอ่อ ยืนอุ้มแตงโมประมาณอย่างเงี้ยต้องเดินหาก่อนนะฮะวันนี้ครั้งแรกที่เห็นพร้อมๆกับคุณเอ่อทุกคนที่อยู่ในคลิปนี้ใครดูคลิปนี้จบขอให้เจริญรุ่งเรืองเพราะผมขนลุกไปนะฮะระหว่างเจอเรารู้สึกว่ามันศักดิ์สิทธิ์อะรู้สึกเหมือนเราโชคดีที่เราได้มามากินข้าวซอยแล้วไม่นึกว่าวันหนึ่งเราจะมาอยู่ตรงหน้าแม่น้ำวังที่เป็นตำนานของเจ้าแม่สุชาดานี่ฮะคำไหว้แม่เจ้าแม่สุชาดาเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากขอพรได้จุดจุดธูปเก้าดอกนะฮะทุกคน นี่ฮะแตงโมนะฮะตอนสมัยในอดีตเนี่ยที่ผ่าพบพระแก้วมรกตเป็นแก้วก่อนนะตอนแรกแล้วก็เอาไปสลักเป็นแก้วมรกตซึ่งตอนนี้เนี่ยองค์จริงอยู่ที่วัดเอ่อ ลำปางหลวงพระธาตุลำปางหลวงนะฮะอันนั้นก็คือเป็นในส่วนของตำนานประวัติของเอ่อพระแก้วมรกตแต่ในส่วนของพระแก้วมรกตที่สมัยรัชกาลที่หนึ่งไปได้มา ได้คืนมานะฮะหลังจากที่ลาวเอากลับไปนะฮะอยู่ที่นี่สามสิบสองปีแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็ไป ไปเอาคืนมาประดิษฐานที่วัดพระแก้วนั่นก็เป็นอีกพระแก้วมรกตหนึ่งนะฮะทุกคนอาจจะงงนิดนึงแต่ก็คือสรุปว่าวันนี้เนี่ยเราได้มาเห็นกับตาวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตที่อยู่ที่กรุงเทพตอนนี้เคยประดิษฐานอยู่ตรงนี้สามสิบสองปีแล้ววันนี้เราได้มีโอกาสมาไหว้นะฮะเจ้าแม่สุชาดารามซึ่งเป็นตำนานของจังหวัดลำปางนะฮะตอนที่ท่านถูกประหารชีวิตเนี่ยท่านอธิษฐานว่าถ้าเกิดท่านไม่ผิดขอให้เลือดนะฮะอย่าหลงอย่าไหลลงดินนะฮะตรงนี้เลย นะฮะท่านบอกท่านอธิษฐานแต่ปรากฏว่าพอโดนตัดคอนะฮะเลือดเนี่ยก็พุ่งหายไปในอากาศเลยทุกคนแสดงให้เห็นถึงว่าเออท่านไม่ได้มีความผิดใดๆนำตามที่ถูกกล่าวหาจากเจ้าเมืองลำปางในยุคนั้นใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นคำสาปแช่งว่าเออเหมือนกับตระกูลลำปางณลำปางเนี่ยขอให้มีอันเป็นไปประมาณอย่างเงี้ยฮะแต่ตอนหลังก็มีการถอนคำสาปนี้โดยการเขาบอกว่าได้มีการสร้างศาลให้ท่านนะเพื่อลบคำสาปนะฮะแล้วก็สร้างเอ่อศาลนี้สร้างในปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดแล้วก็สิบปีต่อมาสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดตรงนั้นก็เป็นสะพานอีกแห่งหนึ่งที่ข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อจะไถ่บาปที่เอ่อไถ่คำสาปให้กับคำสาปของท่านเพื่อจะให้ชาวลำปางอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองมาจนทุกวันนี้นั่นคือสะพานที่เราว่าที่พูดถึงนะฮะซึ่งตรงสะพานนี้เดินไปนิดเดียวก็จะเป็นข้าวซอย เออเป็นบ้านข้าวซอยนะฮะจริง ๆ ตรงนี้จะมีอีกอันหนึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวถาดหลุมใช่ไหมยังยังไม่ได้มาทานเลยอะเป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกับใส่เป็นหลุมๆอ่ะทุกคนเดี๋ยว